สวัสดีค่ะ วันนี้อยู่ด้วยกันเช่นเคยค่ะ กับเซลล์ปีใหม่อีซูซุเชียงรายโดยกลุ่มนกเงือกสำนักงานใหญ่นะคะสำหรับวันนี้นะคะ วันนี้เราเจอกันเป็นวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั่นเองค่ะ มีตัวรอส่งมอบอีกคันหนึ่งนะคะ ลูกค้าเดินทาง จากนะคะห้วยคุอำเภอเวียงแก่นนะคะ จังหวัดเชียงรายเดินทางมารับรถถึงโชว์รูมก็คืออยู่ในเมืองนี่เองนะคะ ลูกค้ากำลังเดินทางมาค่ะสำหรับวันนี้นะคะคันที่ลูกค้าเลือกใช้เขาจะเป็นรถรุ่น Cab Four หนึ่งจุดเก้า L เกียร์ธรรมดานั่นเองค่ะ ราคาเดิมๆเฉพาะตัวรถของเขาสำหรับคันนี้เป็นยูโรสี่นะคะ ราคาเดิมของเขาอยู่ที่ แปดแสนหนึ่งหมื่นหกพัน บาทค่ะ แต่ถ้าหมดล็อตนี้แล้วลูกค้าที่จอง ช่วงนี้นะอาจจะอาจจะได้เป็นยูโรห้าถ้ายูโรห้านะคะ ราคาเพิ่มเติมไปอีก หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท ราคาที่ แปดแสนสามหมื่นหนึ่งพัน บาทนั่นเองนะคะ ก็สำหรับวันนี้นะคะ เดี๋ยวพาท่านไปรับชมคันนี้ใกล้ๆพร้อมๆกันก่อนนะคะ คือถ้ายูโรห้า detail รายละเอียดที่แตกต่างจากตัวนี้ไปก็คือจะเป็นในส่วนของเพิ่ม ตัวดักกรองอากาศ ดี พี ดี ขึ้นขึ้นมาในท่อแคสนะคะ แล้วก็เพื่อดักอากาศในเรื่องของการปล่อยก๊าซ ควันเสียนะคะ ออกจากตัวรถเนาะลด พี เอ็ม สองจุดห้า ได้ถึง เก้าสิบสองเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็คือเป็นกฎหมายที่กำหนดมาให้รถยนต์ที่ออกจากหลังหนึ่งเมษามาจะต้องเป็นเครื่องยนต์ยูโรห้านั่นเองค่ะสำหรับวันนี้นะคะคันที่ส่งมอบในวันนี้เป็นยูโรสี่อยู่นะคะ กับ Cab Four หนึ่งจุดเก้า L นะคะ เกียร์ธรรมดา คันนี้เลยสีเทาลัมโบนะคะ ราคาค่าตัวที่ แปดแสนหนึ่งหมื่นหกพัน บาทค่ะ ก็สำหรับคันนี้ลูกค้าใส่เพิ่มเติมในส่วนของบันไดข้างด้วยค่ะ เดี๋ยวพาท่านไปรับชมใกล้ๆพร้อมๆกันละกันนะคะ กับตัวเตี้ยแล้วก็เสริมในส่วนของบันไดข้างก็ถือว่าหล่อแบบเดิมๆนะคะ ก็ดูภูมิฐานขึ้นไปอีกสำหรับการใส่บันไดข้างเข้ามา ก็เดี๋ยวไปดูใกล้ๆพร้อมๆกันสำหรับท่านใดนะคะ ที่สนใจค่ะ สอบถามโปรโมชั่นเพิ่มเติมนะคะ สามารถทัก inbox หาปีใหม่นะคะ ตามลิงก์ในล่างตรงนี้ได้เลยนะคะศูนย์ เก้า ห้า สาม สาม แปด แปด เก้า เก้า สี่ ไอ ดี ไลน์ พี ดับเบิลยู อี เอ็ม ไอ หนึ่งห้าเจ็ดเก้านะคะ ไป ไปดูคันนี้ใกล้ๆพร้อมๆกันนะคะ ไปค่ะ ค่ะสำหรับคันนี้นะคะ Cab Four หนึ่งจุดเก้า L ค่ะ เกียร์ธรรมดาสีเทาแลมโบค่ะ ใส่เสริมเพิ่มเติมในส่วนของบันไดข้างซ้ายขวานะคะอ่า เอฟ ซี จากอำเภอเวียงแก่นนะคะ เดินทางมารับรถถึงโชว์รูมนะอ่าตอนนี้ลูกค้าบอกว่าเหลือประมาณหนึ่งชั่วโมงจะถึงโชว์รูมนะ ในช่วงที่รอลูกค้าก็พาทุกท่านมารับชมในส่วนของ รถกันก่อนนะ ตัวนี้เป็นยูโรสี่ body สองพันยี่สิบสี่นะคะ อ่าตัวนี้มาดูในส่วนของด้านหน้ากันก่อนค่ะ ในส่วนของโฉมหน้าคันนี้นะคะ ด้านหน้ากระจังหน้า three Dimension นะคะ มีลักษณะของการเล่นเฉดสีอยู่ สาม เฉดสีด้วยกันนะคะ ก็จะมีสีเทาเมทัลลิก สีบรอนซ์เงินเมทัลลิกตัดกับตรงนี้จะเป็นในส่วนของชิ้นงานที่เป็นสีดำด้านนั่นเองนะคะ แล้วก็แล้วกับในส่วนของโลโก้อีซูซุโครเมียมขนาดใหญ่นะคะ ด้านล่างนะคะ ช่องระบายลมขนาดใหญ่ก็ช่วยในเรื่องของการระบายความร้อนของห้องเครื่องได้ดียิ่งขึ้นนั่นเองนะคะ แล้วก็สำหรับตัวใหม่ สองพันยี่สิบสี่ นะคะ ดีไซน์กันชนหน้ามาใหม่ Air Curtain นะคะ จะมีในเรื่องของช่องระบายอากาศด้านข้างที่อยู่ตรงด้านข้างไฟตัดหมอกตรงนี้นะคะ ช่วยลดแรงต้านทานนะคะทำให้รถของเราวิ่งได้ลู่ลมนะคะ แล้วก็ ประหยัดน้ำมันยิ่งขึ้นด้วย แล้วก็ในส่วนของไฟตัดหมอกรุ่นนี้นะคะ ยังไม่ใช่หลอด แอล อี ดี นะคะ ยังคงเป็นหลอดไส้อยู่เนาะไฟหน้าตัวนี้นะคะ เป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์นะคะอ่า Isuzu Vision by แอล อี ดี Super Daylight อยู่ภายในโครมเดียวกันกับโปรเจคเตอร์เลย ไฟสูงไฟต่ำอยู่ภายในหลอดเดียวกันนะคะเออแล้วก็ Super Daylight ตรงนี้นะคะทำหน้าที่เป็นไฟ Super Daylight ไฟเลี้ยว แล้วก็ไฟหรี่ภายในหลอดเดียวกันด้วย ดีไซน์ภาพรวมแล้วในส่วนของโฉมหน้า Cab โฟร์ หนึ่งจุดเก้า แอล สองพันยี่สิบสี่ ถือว่าสวยมากๆกันเลยทีเดียวนะคะอ่า ตัวนี้นะคะ Cab โฟร์ อ่าในส่วนของล้อแม็กก็จะได้เป็นล้ออลูมิเนียมอลลอยนะคะ อลูมิเนียมอลลอยขอบ สิบหก นั่นเองนะคะ รัดด้วยยาง Bridgestone ซีรีส์สองหนึ่งห้าทับเจ็ดศูนย์ อาร์ สิบหก นะคะ ซีรีส์จะอยู่ตรงนี้เห็นไหมอืมในส่วนของดีไซน์ก้านลายแม็กนะคะ จะมีลักษณะเป็นก้านก้าน เป็นลักษณะของก้านเฉียงนะคะ ถัดมานะคะในส่วนของโลโก้ Cab โฟร์ด้านข้างจะเป็นโครเมียมนะคะ กระจกมองข้างซ้ายขวาเป็นสี two-tone ค่ะ ด้านบนเป็นสีเดียวกับตัวรถ ด้านล่างเป็นสีดำด้านนะคะ มีไฟเลี้ยวนะคะ ที่เป็นหลอด แอล อี ดี อยู่ภายในกระจกมองข้างซ้ายขวานั่นเองค่ะ ในส่วนของชิ้นงานนะคะ บันไดข้างตัวนี้ค่ะ ตัวนี้ติดตั้งเพิ่มเติมมานะคะ ลูกค้า request อยากได้ตัวเตี้ยแล้วก็อยากได้บันไดข้างก็อ่ะจัดไปจัดให้ตามคำขอของลูกค้านั่นเองก็ถือว่า รอไปอีกแบบนึงนะคะ <laughs> ก็คือลูกลูกค้าอยากได้แบบไหนก็จัดให้ตามคำขอนั่นเองนะ อืม ตัวนี้มามองมุมด้านหลังนิดนึงนะคะ ไฟท้ายนะคะ Triple Armor นะคะ แอล อี ดี สามเส้นขนาดใหญ่ อืม เวลาเปิดไฟแสงไฟจะส่องสว่างเป็นเส้นที่หนึ่ง เส้นที่สอง แล้วก็เส้นที่สาม เวลาเหยียบเบรกแสงไฟดวงด้านบนนะคะ เป็นหลอด แอล อี ดี จะส่องสว่างมากกว่าเพื่อนเลย ทำงานคู่กับไฟเบรกดวงที่สาม ทำงานควบคู่กันสวยงามมากนะคะ กระบะท้ายตัวนี้ดีไซน์เส้นสายลวดลายมาใหม่ ดูกว้างดูใหญ่และดูเอิบอิ่มขึ้นนะคะ แตกต่างจาก สองพัน ยี่ สิบสาม นะสำหรับกระบะท้ายนะคะ ในเรื่องของเส้นสายลวดลาย ตัวนี้มือจับด้านหลังนะคะ ตัวเตี้ยจะเป็นสีเดียวกับตัวรถมาพร้อมกล้องมองหลังแบบ built-in นะคะ แล้วก็ อีซูซุ ดีแม็ก เป็นโครเมียมกันชนท้ายตัวนี้นะคะ อ่าถ้าเป็นตัวเตี้ยนะมันสามารถแยกชิ้นได้นะคะ แยกชิ้นจากตัวรถนะคะ ดีไซน์ขึ้นลงสอง step ขึ้นลงง่ายสะดวกสบายยิ่งขึ้นนะคะ ตัวนี้ แปดแสนหนึ่งหมื่นหกพัน บาทกับ Cab โฟร์ หนึ่งจุดเก้า L เกียร์ธรรมดานะคะ สีเทาแลมโบนะ รุ่นนี้มีให้เลือกทั้งหมดอยู่สามสี จะมีสีเทาแลมโบ สีขาว แล้วก็ สีบรอนซ์เงินนะคะสำหรับ สีขาวราคาก็จะถูกกว่านี้ไปอีก เจ็ดพัน บาทนั่นเองค่ะ ตอนนี้นะคะเดี๋ยวพาทุกท่านมารับชมนะคะ ในส่วนของด้านในนิดนึงค่ะ เปิดมาด้านในนะคะอ่าสำหรับเกรด L นะแผงประตูตรงนี้จะเป็นแบบ soft touch หุ้มด้วยผ้านะคะ เป็นผ้าพรีเมียม ด้านล่างสามารถใส่ขวดน้ำได้ถึง หนึ่งจุดห้า ลิตรกันเลยทีเดียวนะคะ รุ่นนี้นะคะในเรื่องของคอนโซลด้านหน้านะอืมก็ยังไม่มีการหุ้มหนังนะคะสำหรับเกรด L พวงมาลัยเป็นยูริเทนยังไม่หุ้มหนังนะคะ หน้าจอค่ะ ตัวนี้เป็นหน้าจอทัชสกรีนขนาด แปด นิ้วนะคะรองรับระบบความบันเทิง Apple CarPlay Android Auto มาแล้วเรียบร้อยนะคะ อ่าแล้วก็ในส่วนของทิศทางลมแอร์ด้านล่าง ก็จะเป็นทิศทางลมแอร์พัดลมแอร์น้ำยาแอร์เป็นแอร์แบบ manual นะคะ อ่าหน้าจอตรงนี้สามารถรองรับระบบความบันเทิง Apple CarPlay Android Auto แบบไร้สายและแบบมีสายมาให้แล้ว ช่องเสียบ ยู เอส บี ตรงนี้นะคะ เป็นแบบ Type C นะ ชาร์จไฟได้ไวมากกว่าเดิมนะคะ เกียร์นะคะ เป็นเกียร์ manual นะคะ เวลาเข้าเกียร์ถอยเอามือจับดึงวงแหวนขึ้นผลักไปด้านหน้า เข้าเกียร์ง่ายแม่นยำยิ่งขึ้นช่วงฉากสั้นนะพวงมาลัยนะคะ มีปุ่มควบคุมเครื่องเสียงที่พวงมาลัยด้านซ้ายมาให้ด้วยนะคะอืม รุ่นนี้ในเรื่องของระบบความปลอดภัยนะคะ จะมีถุงลมนิรภัยคู่หน้าซ้ายและขวานั่นเองนะคะ มีปรับไฟหน้าออโต้สี่ระดับอยู่ตรงนี้ให้ด้วยนะคะ แล้วก็ในเรื่องของดีไซน์เบาะนะคะ ตัวนี้เป็นเบาะผ้าพรีเมียมเส้นสายลวดลายใหม่ มีการเย็บได้ได้ที่เป็นด้ายสีดำสำหรับรุ่นนี้นะคะอ่าแล้วก็ดีไซน์ของเบาะนะคะ ก็สังเกตนะ ปีกข้างสองข้างของเขายังคงมีขนาดใหญ่ เวลานั่งจะรับกับสรีระของเราค่ะ ช่วยในเรื่องของการผ่อนคลายลดการเมื่อยล้าขณะที่เราเดินทางไกลๆได้ด้วย แล้วก็มาดูห้องโดยสารตอนหลังนิดนึงนะคะ ก็เปิดมาด้านในแผงประตูก็จะคล้ายๆ กับแผงประตูตอนหน้าเมื่อกี้เลยนะคะ ก็มาดูนะคะในส่วนของภายในนะคะ ด้านหลัง ก็ตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นที่พักแขนมาให้ด้วย ที่พักแขนตรงนี้นะคะ สามารถใส่ แก้วน้ำได้ด้วยนะคะอ่าแล้วก็มาดูในส่วนของพื้นที่นะคะ ในห้องโดยสารใครว่าอีซูซุแคบไม่แคบนะ สังเกตเลยนะคะ พื้นที่เหนือศีรษะจรดที่วางเท้านะคะ ถือว่ากว้างขวางมากๆกันเลยทีเดียวค่ะสำหรับคันนี้นะคะ Cab โฟร์ หนึ่งจุดเก้า L นะคะ เกียร์ธรรมดานะราคาค่าตัวอยู่ที่ แปด แสนหนึ่งหมื่นหกพัน บาทค่ะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจค่ะ สอบถามโปรโมชั่นเพิ่มเติมสามารถทัก inbox หาปีใหม่ได้เลยค่ะ ที่ ศูนย์ เก้า ห้า สาม สาม แปด แปด เก้า เก้า สี่ ไอ ดี ไลน์ P W E M A I หนึ่งห้าเจ็ดเก้า นะคะ หรือ Facebook ส่วนตัวค่ะ เซลล์ปีใหม่ อีซูซุ หน้าตาแบบนี้ หรือเพจ อีซูซุเชียงราย by เซลล์ปีใหม่นะคะ หน้าตาประมาณนี้ฝากกดติดตามกันด้วยนะคะ ก็สำหรับคันนี้เพิ่มเติมนิดนึงเครื่องยนต์ หนึ่งพันเก้าร้อย นะคะแรงม้าสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้า แรงบิดสูงสุดอยู่ที่ สามร้อยห้าสิบ นิวตันเมตรนะคะ ตัวนี้ สี่ ประตูนะคะ ภาษีไม่แพงเลยสำหรับเครื่อง หนึ่งพันเก้าร้อย ของเราค่ะ ลูกค้าจะเสียภาษีต่อปีในปีถัดไปตกปีละ สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง บาทนะคะ ประหยัดมาก ประหยัดน้ำมัน ประหยัดภาษีอะไรจะคุ้มมากกว่านี้ไม่มีอีกแล้วนะคะ ก็สำหรับลูกค้านะคะที่กังวลใจนะคะ อาชีพนี้ออกรถได้ไหมอาชีพนั้นออกรถได้ไหมทัก inbox เข้ามาสอบถามปีใหม่เพิ่มเติมได้นะคะ สามารถออกรถได้ทุกอาชีพ อายุน้อยอายุมากไม่ใช่ปัญหาติดเครดิตแบ็คลิสต์ inbox เข้ามาสอบถามเพิ่มเติมกันได้นะคะสำหรับวันนี้ขอฝากคันนี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจอีกสักคันหนึ่งเอาไว้เป็นแนวให้สำหรับลูกค้าที่อยู่ทางบ้านได้ไปรับชมกันนะคะ สนใจแบบนี้ทักสอบถามปีใหม่ได้นะคะ กับ Cab Four หนึ่งจุดเก้า L เกียร์ธรรมดา แล้วก็เสริมเพิ่มเติมแต่งนะคะ ในส่วนของบันไดข้างเข้ามาก็ถือว่าหล่อไปอีกแบบหนึ่งนะคะสำหรับท่านใดที่สนใจก็ทักเข้ามาสอบถามพูดคุยกันได้ สู้ทุกคัน ดันทุกเคสเปย์ทุกเงื่อนไขเซลล์ปีใหม่อีซูซุเชียงรายโดยกลุ่มนกเงือกสำนักงานใหญ่นั่นเองนะคะสำหรับวันนี้ค่ะขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ ขอขอบคุณทุกท่านมากๆเลยที่จะรับชมคลิปจนจบนะคะยังไงก็อย่าลืมค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยสำหรับวันนี้ค่ะเซลล์ปีใหม่อีซูซุขออนุญาตลาไปก่อนเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าอีกทีนึงค่ะ บ๊ายบาย